ขอเชิญทุกท่านรับชม VTR Unplugged Coding Coding Team ของโรงเรียนบ้านโนนแต้จังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย VTR การดำเนินงานโรงเรียนอ่อนหวานภายใต้โครงการคาราวานสุขภาวะหวานซ่อนโรคของโรงเรียนสุเหร่าจระเข้น้อยจังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เราต้องการสร้างทักษะของเด็กอย่างน้อย 6 ทักษะที่โลกสมัยใหม่ต้องการ ทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่เราเรียกว่าเรียน coding
ครับ การเรียนการสอนวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .3 โรงเรียนบ้านโนนแต้ เป็นการเรียนแบบใช้ Unplugged Coding ก็คือการสอนวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับเป็นการใช้กิจกรรม เป็นการเล่นเกม การเล่นสนุก การใช้บัตรคำ การใช้ปริศนาคำทายต่างๆ เพื่อมาเป็นชุดคำสั่งพื้นฐาน ให้นักเรียนได้เข้าใจและเน้นแนวทางในการทำกิจกรรมแบบเป็นกลุ่ม การเรียน coding จะเน้นกระบวนการคิด การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดอย่างเป็นขั้นตอน มากกว่าการใช้คอมพิวเตอร์ เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมชั้น ทำให้เด็กรู้สึกสนาน สามารถจัดกิจกรรมโดยใช้บัตรคำสั่ง เกม ต่างๆ
ค่ะในเรื่องการจัดการเรียนการสอนเรื่อง Unplugged Coding นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก็จะเรื่องกิจกรรมง่ายๆ เช่น การเล่นเกมหรือการปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆ ค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรม Unplugged Coding ของโรงเรียนบ้านโนนแต้ของเรานะคะเราเน้นกิจกรรมที่ให้ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานและแก้ปัญหาของนักเรียนที่มีการเรียนการสอนที่ยังไม่สามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และรู้จักแก้ปัญหาของนักเรียน โดยใช้กิจกรรมการเรียนการสอนที่เราได้จัดขึ้นมาเพื่อพัฒนา
เป้าหมายของโรงเรียนคือเราต้องการให้นักเรียนเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดีผ่านการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สิ่งสำคัญของนักเรียนคือนักเรียนต้องมีสุขภาพที่ดีก่อน เมื่อสุขภาพดีแล้วทุกอย่างจะตามมา เราสามารถพัฒนาเข้าไปได้ กิจกรรมที่เป็นโรงเรียนอ่อนหวานเข้าไปให้ทำให้เด็กเขานั้นมีพัฒนาการตามวัยของเขา ก็จะมีแนวทางที่เราจะมาพัฒนางานต่อว่าทำให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยทำยังไงได้ ก็เลยได้ขั้นตอนว่าเราต้องกำหนดเป็นนโยบาย มอบหมายงานให้กับฝ่ายต่างๆ แล้วก็กำหนดประชุมวางแผนระยะสั้นยาวให้ต่อเนื่องแล้วก็มีนิเทศกำกับติดตาม ขั้นตอนที่2เราก็ต้องสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ครูก็ต้องสอนบูรณาการเข้าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยผู้ปกครองเขาก็จะรับรู้จากเด็กในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะคะ
ตอนที่เราสอนเขาเรื่องสีเรื่องอาหารนะคะเข้าไปซื้อของเขาก็จะดูกันเลยค่ะว่าวันนี้มีน้ำตาลเท่าไหร่มีเกลือเท่าไหร่
ก็คือนักเรียนเขาก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานะคะ จากแต่ก่อนซื้อขนมกรุบกรอบ แล้วก็มาเป็นขนมไทยเขามาทานขนมไทยมากขึ้น
สุขภาพดีมันก็ส่งผลถึง สมองของเขาด้วย การเรียนการอะไรมันก็ดีไปด้วยแหละการรับทานอาหารเนี่ยของอิสลามมันก็มีหลักศาสนาที่เป็นแนวทางอยู่ เช่น การจะทานเนี่ยกระเพาะของเราเนี่ยควรจะเว้นไว้ที่หนึ่งส่วนหนึ่งอาหาร ส่วนหนึ่งคือน้ำอีกส่วนหนึ่งคือเว้นว่างไว้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาล ผู้ปกครองชุมชน อสม พวกนี้เขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเรา เพราะว่าเราคนเดียวเนี่ยก็พูดเขาอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลพูดให้เขาฟังเนี่ยเขาจะเชื่อ ผู้ปกครองเขาเชื่อ ผู้ปกครองเขาเชื่อเขาจะสอนลูกเขาด้วยนะคะ
โรงเรียนของเราคือจะเชื่อมโยงกับชุมชนตลอดอะค่ะถ้าขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะ คือมาทำให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียน นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างงานทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานเพิ่มแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันเราต้องดูเขาด้วยดูความเป็นอยู่เขาด้วยจัดโรงเรียนเราเนี่ยให้เหมือนกับบ้านหลังที่สองของนักเรียนเราก็เปรียบเสมือนพ่อแม่เขาเราดูอาหารร่างกายแล้วก็อาหารใจแล้วก็อาหารสมองด้วยประเด็นที่หนึ่งเลยได้นักเรียนหรือว่าได้คนที่มีคุณภาพคนที่มีคุณภาพคือคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเมื่อมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเขามีกำลังที่จะคิดพัฒนาประเทศชาติได้อย่างมากมายมหาศาลเลยเพราะเขาไม่มีโรคเลยเขาก็จะสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีเมื่อสุขภาพจิตดีสมองเขาจะปลอดโปร่งเขาก็จะคิดพัฒนาประเทศชาติได้เขาก็ประกอบอาชีพได้อย่างดียิ่งเลย
น้องจะมาชอบกินขนมอะไรบ้างคะ
ขนมตาล
ขนมเปียกปูนครับตะเกอร์
ขนมไทย
เราคิดว่าเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยต้องกินน้ำตาลไม่เกินวันละกี่ช้อนชา
4-6 ช้อนชา
ชอบฝรั่งสดหรือน้ำฝรั่งมากกว่ากัน
ฝรั่งสดครับ
ฝรั่ง
พี่มีชิมอีกทางฝั่งนี้เป็นคิดว่าเป็นอะไร
ลูกอมครับ
กับอะไร
เยลลี่ครับ
มันเป็นเจลลี่บีน
ชอบฝรั่ง แอปเปิลหรือว่าขนมอันนี้มากกว่ากัน
ฝรั่ง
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 มันรสชาติเป็นไงกว่า
อร่อย
อร่อย เราคิดว่าถ้าเรากินน้ำตาลไปเยอะๆมันจะมีโทษกับร่างกายเรา
มีครับ
มีอะไรบ้าง
เบาหวานครับ
ก็ในอนาคตเราก็อาจจะอ้วน
ถ้าสมมติว่าไม่อยากเป็นโรคโตขึ้นไปไม่อยากเป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับ
ออกกำลังกายครับ กินของที่มีประโยชน์ครับ
ของมีประโยชน์เนาะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ คนไทยตอนนี้บริโภคน้ำตาลมากกว่า 18 ช้อนชาต่อวัน เราอยากให้เด็กๆเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะ สุขภาพสามารถเติบโตแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศได้ และส่วนสำคัญอีกส่วนก็คือ เราอยากให้คุณครูเนี่ยค่ะสามารถมีองค์ความรู้ แล้วก็สร้างกิจกรรมที่เหมาะสมกับโรงเรียน แล้วก็ทำงานต่อไปได้ในระยะยาว คงไม่ใช่เป็นโครงการแบบระยะสั้นนะคะ เราก็หวังว่าโรงเรียนอ่อนหวานเนี่ยจะสามารถเกิดขึ้นได้อีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านโนนแต้นะครับน้องแอร์ครับทางโรงเรียนนะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนนะครับแบบการใช้ Unplugged Coding นะครับสำหรับนักเรียนนะครับชั้นป .1 ถึงป .3 ครับการเรียน coding นี้นะครับน้องแอร์ครับจะเน้นในเรื่องของกระบวนการคิดนะครับให้นักเรียนคิดอย่างมีเหตุผล เน้นการสื่อสารกับเพื่อนร่วมชั้นนะครับ กิจกรรมนี้ครับทำให้น้องๆนักเรียนครับรู้สึกสนุกสนานอีกด้วยครับ
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะพี่มีนและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR ของโรงเรียนสุเหร่าจระเข้น้อยค่ะพี่มีนกับกิจกรรมการดำเนินงานโรงเรียนอ่อนหวานภายใต้คาราวานสุขภาวะหวานซ่อนโรคนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะน้องๆนักเรียนก็ได้ปรับพฤติกรรมการกินค่ะพี่มีน
ครับ
จากการกินขนมกรุบกรอบนะคะมาเป็นขนมไทยนั่นเองค่ะและกิจกรรมนี้นะคะทำให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้เติบโตมีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ
ใช่แล้วครับ